ผมถามแล้วครับว่าเรียบร้อยยังครับ
เริ่มที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงครับรองนายก
เครื่องผมมีปัญหาแล้วครับท่านประธาน
ไม่เป็นไร
ผมมี
รัฐมนตรีครับ
ครับเขาบันทึกไว้ในรายงาน
เจตนาจะลงผมอยู่ในที่ประชุม
ขอมาที่
อยู่แล้ว
ซึ่งผมก็อยู่ในที่ประชุมท่านประธานนะ
ครับมีท่านไหนอีกครับที่ยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้คุณหมอบัญญัตินะครับก็บันทึกไว้ครับก็เชิญครับ
ค่ะ ค่ะอานิกอมรนันท์ค่ะ บัญชีรายชื่อไม่ไว้วางใจค่ะ
ครับ
เครื่องเสียค่ะ
ครับบันทึกไว้นะครับท่านบุญยอดมีอะไรครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับบุญยอดสุทินไทยประชาธิปัตย์บัญชีรายชื่อครับท่านประธานคงจะเห็นตัวเลขนะครับว่า เมื่อท่านเช็คองค์ประชุมมี 485 ลงมติ 2 ครั้งมีการกดลงมติ 480 เสียงครับ ท่านประธานครับมีคนกดบัตรแทนกันไหมครับหรือมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นครับ ท่านประธานต้องสอบสวนเรื่องนี้นะครับ
ครับขออนุญาตดำเนินการต่อเลยนะครับ
ท่านครับ ขออนุญาตครับธนิพลชัยนันท์พรรคประชาธิปัตย์ เมื่อสักครู่นี้ที่ท่านประธานบอกว่าเพื่อนสมาชิกเนี่ยถ้าเครื่องเสีย ก็ถือว่าไม่ได้ลงคะแนนแต่ให้บันทึกไว้ในรายงานการประชุม แต่ว่าสิทธิของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ เราจะไม่มีโอกาสได้ตรวจสอบเครื่อง ลงมตินะครับ แล้วถ้าเครื่องเสียแล้วท่านประธานเพื่อนต้องการที่จะลงมติไม่ไว้วางใจท่านประธานบอกว่าไม่ให้เขาไม่ไว้วางใจเนี่ย ถูกต้องไหมครับ
อย่างนี้ครับท่านไปถามท่านนิพนธ์วิสิทธิยุทธศาสตร์กันแล้วกัน
ไม่ใช่ครับถ้างั้นให้ท่านนิพนธ์
ท่านฟังก่อนฮะฟังก่อนครับ
ท่านประธานครับ ท่านประธานฟังผมนิดนึงครับ
ฟังเถอะครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยต้องให้ท่านนิพนธ์ขึ้นไปนั่งเป็นประธานแทน
วันนั้นที่ประชุมพวกเรา ได้คุยกันเรื่องนี้แล้วท่านนิพนธ์เป็นคนเสนอเรื่องนี้ให้ปฏิบัติตามที่ผมปฏิบัติแล้วที่ประชุมเห็นชอบผมปฏิบัติตาม มติของที่ประชุมครับ ผมปฏิบัติตามมติของที่ประชุมครับ
ท่านประธานครับผมขออนุญาตสอบถามดุลพินิจของท่านประธานนิดเดียวครับ หมายความว่าเป็นความผิดของท่านสาธิตหรือเพื่อนสสคนอื่นที่เครื่องเขาเสียเหรอครับแล้วไม่อนุญาตให้เขาลงคะแนน อย่างนี้ไม่ถูกครับ ท่านประธานครับถ้าเกิดท่านประธานจะแสดงความเป็นกลางสักหน่อยครับ ต้องอนุญาตให้เพื่อนสสเนี่ยที่เขาอยู่ในห้องประชุมและประสงค์ที่จะลงมติแต่เครื่องเสีย ไม่ใช่กดไม่ทันนะครับ
ท่านครับ ถ้าเครื่องเสียนะครับตอนที่ผมถามว่าเรียบร้อยยังครับเนี่ยต้องทักท้วงต้องใช้สิทธิ์ตอนนั้นครับแล้วที่ประชุมของเราที่นี่เองครับ ความเห็นของที่ประชุมของเราที่นี่เองครับให้ผมปฏิบัติตามที่ผมได้ดำเนินการเมื่อสักครู่นี่ครับ เชิญฮะท่านสาธิตเชิญ
ท่านประธานที่เคารพครับผมสาธิตนะครับความจริงไม่อยากรบกวนเวลาสภานะครับแต่ว่ากรณีที่ท่านประธานวินิจฉัยเนี่ยคนละประเด็นกับที่ท่านนิพนธ์ได้พูดถึง ท่านนิพนธ์เนี่ยได้พูดว่าถ้ากรณีประธานกำลังจะลงมติเนี่ยถ้าเพื่อนสมาชิกไม่อยู่แล้วมาไม่ทัน อันนี้ไม่ให้โอกาสแต่ว่าผมได้นั่งอยู่ที่นี่ครับหมอบัญญัติก็นั่งที่นี่ครับคุณอนิก็นั่งอยู่ที่นี่และเราต้องการแสดงเจตนาของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เอาอย่างนี้ครับถามท่านนิพนธ์จะเอายังไงผมเอาตามท่านนิพนธ์
ถ้าผมเอาไป
จบเลยฮะเอางั้นครับอ้าว นะท่านนิพนธ์ครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมนิพนธ์วิสิทธิยุทธศาสตร์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ครับข้อบังคับเนี่ยนะครับโดยหลักเนี่ย นะครับที่จะต้องปฏิบัติก็คือว่า เมื่อมีการปิดการลงคะแนนแล้วเนี่ยจะใช้สิทธิ์ไม่ได้ คือในกรณีที่ ปิดแล้วเนี่ยเดินเข้ามาแล้วขอใช้สิทธิ์แต่กรณีนี้มันอาจจะมีปัญหานิดนึงว่าสองท่านเนี่ยอยู่ในห้องประชุมแต่ว่าไม่ได้แจ้งประธานก่อนว่าเครื่องมันเสียเพราะนั้นปัญหาตรงนี้
แล้วควรเอายังไงดีครับ
ผมก็ ต้องเห็นด้วยครับกับท่านประธานว่า ควรจะแจ้งก่อนในระหว่างที่เครื่อง นะฮะ ที่เครื่องใช้ไม่ได้อันนี้ต้องเรียนอย่างตรงไปตรงมาแล้วครับว่า อันนี้ก็คงไม่มีปัญหาแล้วครับว่าอย่างน้อยสองท่านสามท่านนี่ก็อยู่ในห้องประชุมได้แสดงเจตนาไว้แล้ว นะฮะ
หมายถึงดำเนินการตามที่ผมได้ดำเนินการใช่ไหมครับ
ครับโดยหลักก็ต้องยึดอย่างนั้นแหละครับในการข้อบังคับ
ครับ ครับขอบคุณครับงั้นผมขออนุญาตผ่านเลยนะครับ
ครับ
ท่านบุญยอดมีอะไรอีกครับ
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับบุญยอดสุทินไทยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ครับ ผมนำเสนอต่อท่านประธานเมื่อสักครู่ผมประท้วงเรื่องของตัวเลขที่ไม่เท่ากัน ท่านเช็คองค์ประชุม 485 ลงมติ 2 ครั้ง 480 ทั้ง 2 ครั้งท่านประธานครับนี่เป็นญัตติที่เป็นญัตติสำคัญของประเทศชาติ สภาแห่งนี้เป็นสภาผู้แทนราษฎรแห่งชาตินี้นะครับไม่ใช่สภาโจ๊กนะครับ ท่านประธานครับ 485 กับ 480 2 ครั้งไม่เท่ากันครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
ท่านประธานต้องหาวิธีการแก้ไขปัญหานี้ครับ
ไม่เป็นไรครับ ถ้ายังติดใจก็เสนอเรื่องมานะครับแต่ตอนนี้ผมเห็นว่ามันถูกต้องแล้วผมขออนุญาตดำเนินการต่อเลยครับ
ท่านเห็นว่าถูกต้องเพราะอะไรครับ
ท่านสุภชัยมีอะไรฮะ
ประธานครับผมประท้วงท่านครับ กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับสุภชัยใจสมุทรภูมิใจไทยครับ ผม ขอประท้วงท่านประธาน ผิดข้อบังคับข้อที่ 8 ท่านเป็นประธานในที่ประชุมแห่งนี้ท่านก็มีหน้าที่ที่จะดำเนินการการประชุมให้มันเข้าร่องเข้ารอยให้มันเป็นไปตามสิ่งที่ควรจะเป็นผมไม่เข้าใจว่าอยู่ๆท่านก็มีการจะขอถามท่านนิพนธ์วิสิทธิยุทธศาสตร์ขออภัย ท่านนิพนธ์เป็นใครอะครับ ท่านเป็นสมาชิกสภาผู้แทนเหมือนกับทุกท่าน เพราะฉะนั้นผมว่าท่านนั่นแหละครับท่านประธานที่เคารพครับท่านก็ทำหน้าที่ของท่านให้ไปเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องเล็กๆท่านก็อย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ที่จริงๆถ้าท่านให้นับคะแนนไปก็จบแล้วครับจะได้โหวตท่านรัฐมนตรีท่านอื่นผมรอที่ลุ้นเสียบ
ที่จริง
กดอยู่เนี่ยฮะทำให้อารมณ์ค้างอะครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ เหตุผลนะครับที่ผมถามท่านนิพนธ์ เพราะท่านนิพนธ์เป็นคนเสนอเรื่องนี้ในที่ประชุมและที่ประชุมเห็นชอบด้วยเท่านั้นเองครับไม่มีอะไรครับ ส่วนเรื่องท่านบุญยอดครับถ้ายังติดใจท่านก็ ดำเนินการต่อนะครับแต่ ตอนนี้ผมเห็นว่าถูกต้องแล้วผมขออนุญาตดำเนินการต่อเลยนะครับ
ครับท่านที่สองครับพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับขอมตินะครับ ถ้า ไม่ไว้วางใจกดปุ่มเห็นด้วยนะครับ ถ้าไว้วางใจกดปุ่ม ไม่เห็นด้วยครับงดออกเสียงกดปุ่มงดออกเสียงครับใช้สิทธิ์ได้เลยครับ ครับมีใครยังไม่ได้ใช้สิทธิ์หรือเปล่าครับ ถามชัดเจนแล้วนะครับ ไม่มีนะครับ ปิดการลงคะแนนครับส่งผลได้เลยครับ มติครับเห็นด้วย160ครับไม่เห็นด้วย284งดออกเสียง25ไม่ลงคะแนน11ครับถือว่าคะแนนไม่ไว้วางใจ ไม่ถึงครึ่งหนึ่งครับถือว่าที่ประชุมไว้วางใจครับ ท่านที่3นะครับ ท่านพลตำรวจโทชัดกุลดิดกครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยขอมติเลยนะครับ ถ้าไม่ไว้วางใจกดปุ่มเห็นด้วยครับ ถ้า ไว้วางใจกดปุ่มไม่เห็นด้วย งดออกเสียงกดปุ่มงดออกเสียงครับใช้สิทธิ์ได้เลยครับ มีใครยังไม่ใช้สิทธิ์ลงคะแนนหรือเปล่าครับ ไม่มีนะครับปิดการลงคะแนนส่งผลได้เลยครับ มติครับเห็นด้วย182ครับไม่เห็นด้วย284งดออกเสียง5ครับไม่ลงคะแนน10ครับ ถือว่าคะแนนไม่ไว้วางใจไม่ถึงกึ่งหนึ่งนะครับ ก็ สรุปที่ประชุมมีมติ ไว้วางใจนะครับ ครับท่านสมาชิกครับ ก่อนปิดประชุมนะครับ รับทราบพระบรมราชโองการครับด้วยได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมประกาศพระราชกิจกา กฤษฎีกาปิดสมัยประชุมรัฐสภาสมัยประชุมสามัญทั่วไปพ.ศ. 2555 ครับก็เชิญท่านสมาชิกลุกขึ้นยืนรับฟังพระบรมราชโองการเชิญท่านเลขาธิการอ่านพระบรมราชโองการครับ
พระบรมราชโองการประกาศพระราชกฤษฎีกาปิดประชุมรัฐสภาสมัยประชุมสามัญทั่วไปพ.ศ. 2555 พระปรมาภิไธยภูมิพลอดุลยเดชปล.ให้ไว้ณวันที่ 19 พฤศจิกายน พ.ศ. 2555 เป็นปีที่ 67 ในรัชกาลปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า โดยที่ทรงพระราชดำริว่าตามที่ได้ตราพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมรัฐสภาสมัยประชุมสามัญทั่วไปพ.ศ. 2555 ในวันที่ 1 สิงหาคม พ.ศ. 2555 นั้น บัดนี้จะสิ้นกำหนดสมัยประชุมในวันที่ 28 พฤศจิกายน พ.ศ. 2555 สมควรจะปิดประชุมได้แล้วอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 128 และมาตรา 187 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตราพระราชกฤษฎีกาปิดประชุมรัฐสภาสมัย ประชุมสามัญทั่วไปพ.ศ. 2555 ตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายน พ.ศ. 2555 ผู้รับสนองพระบรมราชโองการนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี
ครับเชิญนั่งครับ ขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านครับ ปิดประชุมครับ